สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับเรามาดูบรรยากาศรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับรอบคัดเลือกซีซั่นที่ 70 Full Color ทีมชาตินะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณเบสสุจินครับจะใช้ Full Color Brazil นะครับพบกับคุณชาบอลคุณชาบอลจะใช้ Full Color ฝรั่งเศสนะครับไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชาบอลมาจากขับเดอะคอตครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเบสสุจินต์มาจากคลับโพไซดอนอีสปอร์ตยังไงก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
มาดูการจัดทีมนะครับฝั่ง Full Color Brazil ของคุณเบสครับ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นดับเบิลซินวาครับจิเบโตซินวากับเตียโกซินวาแบ็กซ้ายเลเบโตคาร์ลอสครับทางขวามากอสคาฟูฟาวินโยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับตัวกลาง2คนก็ใช้เป็นลิวาโดนะครับยืนคู่กับดานิโลเนวิสหรือว่าเทเช่นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกโรนัลดินโยครับคู่หน้าก็เป็นเบนเนอร์ครับยืนคู่กับโลมาริโอนะฮะ ทางฝั่ง Full Color ฝรั่งเศสของคุณชาบอลนะครับในเกมตั้งเป็น 4-3-1-2 หรือว่า 4-4-2 Diamond นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นฮูโกยูริสครับคู่เซนเตอร์เป็นลาเฟวาลานกับแพสเนลคิมเบมเบ้นะครับแบ็กซ้ายลูคัสเอเนเดสครับแบ็กขวาเบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าครับมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้ายนะครับพอลป็อกบาฝั่งขวาเอ็งโกโลกองเต้ครับมิดฟิลด์ตัวรุกอองตวนกิสมันครับคู่หน้าของคุณชาบอลก็จะใช้เป็นอองตินีมาซิยาวครับยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะก็มีปาติกเวล่าคนเดียวนะครับที่เป็นนักเตะระดับตำนานนะครับรอบคัดเลือกเนี่ยจะเตะกันแบบเหย้าเยือน2นัดนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูไฮไลท์ในนัดแรกกันก่อนนะครับนัดแรกเนี่ยฝั่ง Full Color ฝรั่งเศสของคุณชาบอลเนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีน้ำเงินเข้มนะครับส่วน Brazil ก็มากับชุดเสื้อเหลืองนะฮะ นาทีที่10นะครับทางฝั่งของฝรั่งเศสได้ประตูขึ้นนำก่อนจากพอป็อกบาตวัดเล่นไปกับมาซิยาวกิสมันแล้วเป็นป็อกบาวิ่งฉีกไปตบเข้ามานะครับสุดท้ายเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเข้าฮอตไป เป็นประตูขึ้นนำนะครับ คุณชาบอลใช้จังหวะทีมเวิร์กทำชิ่งนะครับแล้วสุดท้ายเป็นเอ็มบัปเป้ครับ แต่ว่าพอเสียประตูนะฮะจากจังหวะเขี่ยจากลูกเสียประตูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฝั่งของคุณเบสนะครับก็ทำชิ่งไปเหมือนกันแล้วแทงทะลุช่องครับเบนเนอร์ให้กับโรนัลดินโญ่กดด้วยซ้ายบอลพุ่งแรงมากนะครับได้ประตูตีเสมอจากลูกเขี่ยแล้วครับโรนัลดินโญ่นะฮะ นี่เป็นโรนัลดินโญ่ Legend Player นะครับ แล้วเริ่มครึ่งหลังนะครับคุณเบสได้เขี่ยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นทีมเยือนนะได้เขี่ยครึ่งหลังนะครับแล้วเป็นจังหวะทำชิ่งคล้ายๆเดิมเลยครับดูจังหวะนี้ฮะคิมเพมเบ้วิ่งเวอร์ครับเบนเนอร์ตบมาให้กับโรนัลดินโญ่คนเดิมครับเป็นประตูขึ้นนำของ Full Color Brazil คุณเบสครับ นี่ฮะจังหวะคล้ายๆเดิมแล้วคนยิงก็เป็นคนเดิมครับโรนัลดินโญ่แต่ฝั่งของคุณชาบอลก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ ดูจังหวะต่อบอลจังหวะนี้นะครับกิสมันย้อนมาป็อกบาเบิ้ลแล้วมีตัวเติมขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้ฝากไว้เวียร่าครับแทงคืนเอ็มบัปเป้เบียดเหลี่ยมแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ ได้ประตูตีเสมอจากคนเดิมเช่นกันนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ฮะ กดกันไปคนละ2เม็ดครับฝั่ง Brazil ก็ได้จากโรนัลดินโญ่ครับฝั่งฝรั่งเศสก็ได้จากคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจบเกม90นาทีครับนัดแรกที่บ้านของคุณชาบอลนะครับเสมอกันไป2-2นะครับคุณเบสก็ได้ away goal มา2ลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเต็มเต็มแมตช์ในนัดที่2นะครับกลับมาเตะที่บ้านของคุณเบสเลยครับ เตะที่ในเกมนะไม่ได้ไปเตะที่บ้านจริงๆนะครับ <laughs> ฝรั่งเศสนะฮะจะเยือนบ้างนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่ง Brazil เนี่ยก็ใส่เสื้อชุดเดิมนะครับเสื้อเหลืองนะฮะจังหวะเขี่ยมาอีกแล้วครับหลุดมาโรมาริโอล้มตัวยิงแต่ก็ส่งบอลเข้าประตูไปครับ1-0โอ้โห แสบจริงๆครับจากจังหวะเขี่ยอีกแล้วครับ โอ้ได้ลูกเขี่ย3ลูกเลย <laughs> จากนัดที่แล้วนะครับเป็นจังหวะได้เปรียบนะครับ แล้วโรมาริโอลื่นด้วยนะแต่ก็สามารถยิงบอลผ่านมือฮูโกโยริสเข้าไปครับ ผลจ่ายเป็นโรนัลดินโญ่นะครับ ชนคว่ำกันไปด้วยนะไปทำฟาวล์โรนัลดินโญ่นะฮะแต่ว่าได้เปรียบครับ โอ้โหเอาแล้วครับ คุณเบสเป็นเจ้าบ้านเองเนี่ยก็จะเคลียร์ก่อนนะครับแล้วก็ได้ประตูอีกแล้วครับจากลูกเขี่ยดูลูกเขี่ยของคุณชาบอลบ้างครับเวล่ารอจังหวะแทงลูกนี้เอ็มบัปเป้มาแรงไปหน่อยครับลึกไปเข้ามือของอลิซอน คู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรนะ ฝรั่งเศสกับ Brazil เนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยผมนึกถึงบอลโลกฟอง98ทุกทีฮะคู่ชิงชนะเลิศ ฟอง98นะครับฝรั่งเศสชนะ Brazil ไป3-0นะฮะ ภาพยังติดตาติดใจอยู่เลยฮะนัดนั้น ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะฮะบอลโลกจะผ่านมากี่ครั้งแต่ว่าฝรั่งเศสเจอกับ Brazil ทีไรผมนึกถึงนัดนั้นทุกที เอ็มบัปเป้เอาจะให้กับมาซิยาวครับฉลับ บอลเป็นของ Brazil ยัดไปยาวๆโรมาริโอดวลกับวารานครับบอลทะลักไปถึงริวาโดเบนเนอร์จะไปเองเบนเนอร์ยังกวาดบอลส่งคืนให้กับโรนัลดินโญ่ได้ครับเชเช่มาที่โรนัลดินโญ่เวียร่าดักได้ครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบคัดเลือกนะครับเราได้เห็นรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศบ่อยแล้วนะอยากจะให้ดูบรรยากาศรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับจะได้กระจายรูปแบบการเล่นกันต่อเนื่องไปจะแทงลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปครับมาซิยาว สำหรับ Full Color ทีมชาติในซีซั่นนี้นะครับเราปรับค่าพลังทีมนะครับจาก 4,300 เหลือ 3,500 นะครับเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้เลือกใช้ ทีมชาติในเกมนี้ที่มีค่าพลังระดับกลางๆนะครับจะได้มีความหลากหลายในซีซั่นนี้มากขึ้นนะครับรวมถึง ทีมชาติที่มีนักเตะค่าพลังสูงๆในเกมเยอะนะครับอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมันแบบนี้เนี่ยจะได้ มีความหลากหลายในการเลือกใช้นักเตะมากขึ้นนะฮะ สวนกันไปสวนกันมาอยู่นะครับ20 นาที ฝั่งคุณเบสเนี่ยใช้เป็นจิเบโตซินวานะเซนเตอร์นะฮะยืนคู่กับเตียโกซินวาเลยนะครับ อินโดเบเล่ครับ ไหลลูกนี้เอ็มบัปเป้จะได้หวดเอาแล้วได้จริงๆครับ ติโก้ซินวาครับเหมือนจะสกัดได้ในจังหวะแรกนะครับแต่สุดท้ายนะบอลก็ยังทะลักมาเข้าเท้าคีเลนเอ็มบัปเป้ครับหวดด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปเป็นลูกตีเสมอนะครับดูอินโดเบเล่ครับ ติโก้ซินวากระแทกเอ็มบัปเป้ไม่ลงฮะ อดีต รุ่นน้องใน เปเชนะครับ ดูฮะ จ่ายลูกนี้จิบโตซินวา การเข้าปะทะของซินวาลูกนี้เหลี่ยมก็น่าจะสกัดได้นะครับแต่ว่าเอาวัยรุ่นปารีสไม่อยู่ฮะ เหมือนได้ทักทายรุ่นพี่ฮะ1-1ครับฝรั่งเศสของคุณชาบอลตีเสมอได้แล้วครับ แล้วจังหวะเขี่ยของคุณเบสอันตรายมาอีกแล้วมา โอ้เกือบจะได้อีกแล้วครับจากจังหวะเขี่ยครับ ป้องกันได้เหมือนกันครับคุณชาบอล ป้องกันได้ก็จะสวนทันทีครับเวียร่าออกมาลูกนี้มาซิยาวแม่นซะด้วยครับฝากไว้เอ็มบัปเป้ไม่มีธงนะฮะมาซิยาวเมื่อสักครู่นี้แล้วกิสมันเติมขึ้นมาจับบอลยาว โดนเตโกซินวาครับกระแทกเสียเหลี่ยมไปแล้วจ่ายมา2จังหวะถึงกองหน้าเลยเบนเนอร์จะชิ่ง 1-2 กับโรมาริโอครับ โอ้ยังไม่ได้แล้วจ่ายก็สวนมาถึงกองหน้าเหมือนกันจ่ายกัน 2-3 จังหวะแล้วถึงกองหน้าฮะสวนกันไปสวนกันมาครับไม่ต้องใช้จังหวะเปลืองไม่ต้องใช้เวลาเปลืองมาถึงกองหน้าอีกแล้วครับเบนเนอร์ป่าวา ยังเก็บได้อยู่ครับ แม่ เกมค่อนข้างไวนะครับ แลกกันไปเลยนะครับ จ่าย 2-3 จังหวะนี้ถึงกองหน้าเลยดูไม่ทันนะ บล็อกบาร์ไหลลูกนี้ยาวๆแรงไปครับติโกซินวาเก็บได้ โรนัลดินโญ่ ตวัดมา เชเชหรือว่า ดานิโลเนวิสนะฮะ ริวาโดเบนเนอร์ได้ไหมย้อนหลังนิดนึงเก็บได้แต่ว่าจ่ายไม่ดีครับเป็นบอลของฝรั่งเศส อินโดเบเล่ ไปที่เอ็มบัปเป้พลิกได้ครับมีเวล่าเติมมาละเวล่าเบียดเหลี่ยมได้ยิงด้วยซ้ายอ้าวเข้าไปเลยครับ2-1โอ้เหมือนจะเหลี่ยมยิงไม่ดีแต่ก็ส่งบอลเข้าประตูไปได้ครับปาติเวล่าวันนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับ จังหวะชิง 1-2 แล้วเติมขึ้นมาครับ ใหญ่อยู่แล้วนะครับติโก้ซินวาเอาไม่อยู่อีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้คู่เซนเตอร์ของคุณเบสนะฮะฟูลคัลเลอร์ Brazil อาจจะลำบากนะครับ ถ้ามีตัวใหญ่ๆวิ่งเติมมาอย่างเวล่าแบบนี้นะหรือว่าตัวเร็วๆจี๊ดๆอย่างเอ็มบัปเป้หรือว่ามาซิยาก็ตามนะครับ เอาแล้วครับคุณชาบอลกลับมานะฮะนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1จากปาติกเวล่าครับก่อนที่จะจบครึ่งแรก จังหวะเขี่ยของคุณเบสมาอีกแล้วครับเบนเนอร์รอจังหวะได้ไหมโรนัลดินโญ่ไม่ถึงแล้วครับวารานบังเหลี่ยมแล้วบอมมากลางสนามก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เอาละฮะโอกาส 100% เลยนะฮะ คุณเบสมีโอกาสยิง1ครั้งเป็นประตู1ครั้งเลยนะครับส่วนคุณชาบอลก็มีโอกาสยิง2ครั้งเป็นประตูทั้ง2ครั้งเลยนะฮะเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ย ยิงแล้วเข้าทั้งหมดเลยนะครับแบบ 100% เลย ต้องมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับอย่าลืมว่านัดแรกเนี่ยคุณเบสได้มา2 away goal นะครับ คู่นี้คิดไวทำไวครับไม่มีเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสิ้นครับ <laughs> แล้ว จะเล่นเร็วครับโดนดักได้ติโก้ซินวามองยาวๆครับวางยาวมาให้กับเบนเนอร์จับบอลแรกหนีกิมเปเป้แล้วยิงเรียบร้อยครับ2-2ครับตีเสมอได้แล้วครับฟูลคัลเลอร์ Brazil ของคุณเบสครับ จากลูกวางยาวครับดูฮะเบนเนอร์เบียดเหลี่ยมกับคิมเพมเป้ฮะ แล้วเอาชนะได้นะครับ แตะเข้าขวานิดนึงนะฮะเพื่อหาเหลี่ยมยิงฮะ เตียโกซินวานะครับวาง แล้วแตะมาหาเหลี่ยมแบบนี้โล่งเลยครับ เอาละครับ ฟูลคัลเลอร์ Brazil ของคุณเบสครับตีเสมอได้แล้วจาก เบนเนอร์นะครับนี่เป็นศูนย์หน้าที่เล่นในเมเจอร์ลีกนะครับ จังหวะเขี่ยไม่ได้เหมือนกันแล้วครับมาจะพยายาม มองหาพื้นที่ที่ จ่ายได้ชัวร์ๆนะฮะแต่ว่าคิดช้าไปหน่อยฮะ ดักได้ไหมอ้าวส้มหล่นนะเบนเนอร์อีกแล้วซัดอีกทีหนึ่งโดนลงโทษเลยครับ แม่เหมือนจะช้าไป หลายจังหวะเหมือนกันนะครับจังหวะเขี่ย พลาดจากปาติกเวล่าแล้วนะครับแล้วพอโดน ตัดบอลมาเนี่ยขึ้นมาเซนเตอร์ก็พลาดอีกนะฮะ ทำให้ แม่เก็บจังหวะ ฉวยโอกาสได้ดีครับโรนัลดินโญ่ เบนเนอร์สบายเลยครับ ทำได้2ประตูในไม่ถึง10นาทีครับเบนเนอร์ ในร่างนี้ของคุณเบสเนี่ยเป็น featured player ในสีเสื้อของเซาเปาโลนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาย้ายไปเล่นเมเจอร์ลีกแล้วนะครับในอเมริกานะเพราะฉะนั้น ในภาคหน้านะครับเราน่าจะไม่ได้เห็นนักเตะคนนี้แล้วนะฮะในเกมนี้นะเพราะว่าเมเจอร์ลีกในอเมริกาเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับนักเตะคนไหนที่ย้ายไปลีกนั้นเนี่ยต้องรอเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็ซลาตันเนาะย้ายไปเมเจอร์ลีกนะครับนักเตะก็จะหายไปจากเกมเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมีร่างเก่าอยู่นะฮะก็ยังได้เล่นจนกว่าจะจบภาคนะครับ ตอนนี้ฟูลคัลเลอร์ Brazil ของคุณเบสนำแล้วครับ3-2แล้วได้ away goal มาก่อนด้วยนะครับสกอร์รวมตัวนี้จะเป็น5-4ฮะ ฝรั่งเศสบุกมาบ้างครับเดมเบเล่งัดลูกนี้โอ้โหไม่แม่นครับแม่ตัดสินใจจ่ายลูกโด่งครับเอ็มบัปเป้ขึ้นไม่ได้ฮะเข้ามือของอลิสันเบเกอร์ครับ เหลือ30นาทีครับ โจทย์ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเสมอ 3-3 นะฮะคุณชาบอลจะเข้ารอบด้วย away goal นะครับต้องเสมอไว้ก่อนนะ แต่ยังมีเวลานะครับสำหรับคุณชาบอล ฉลับครับบอลมาเข้าทางเวียร่าจะให้ป็อกบาแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับ ฝั่งของคุณเบสดักได้แต่ว่าจ่ายไม่ดีเหมือนกันนะเวียร่าเบิร์นมากริสมันเป็นจังหวะได้เปรียบนะครับไหลลูกนี้เอ็มบัปเป้หลุดไปแล้วครับอลิสันไม่ออกมาเอ็มบัปเป้หวดด้วยขวาเอาละครับตีเสมอได้แล้วครับฝรั่งเศสของคุณชาบอลจากคีเดนเอ็มบัปเป้ โอ้มีเพื่อนนอนล้มอยู่กลางสนามนะครับแต่ได้เปรียบอยู่เล่นต่อเลยนะฝรั่งเศส โอ้โดน speed ของวัยรุ่นปารีสนี่ โอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจิลเบโตซินวานะครับหนุนขึ้นไปนะฮะ หนุนขึ้นไปแล้วฟาบินโยลงมาไม่ทันแล้วครับโอ้โห เตียโกซินวาก็จะช่วยก็ไม่ทันแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนตีเสมอแล้วฮะ Brazil ของคุณเบสแบบนี้สกอร์แบบนี้เนี่ยจะเป็นคุณชาบอลที่จะเข้ารอบนะครับ จังหวะเขี่ยต้องระวังจังหวะเขี่ยด้วยนะครับวาลานดักได้ ชิงฝากไว้กิสมันเอ็มบัปเป้กิสมัน มาทางขวาครับอินโดเบเล่เติมขึ้นมาโรเบโตคาร์ลอสกระแทกยังไม่คว่ำครับยังไม่ล้มยังได้อยู่อินโดเบเล่วกกลับมา โรเบโตคาร์ลอสครับนัวเนียแล้วก็สกัดบอลออกข้างไปไปลูกทุ่มของฝรั่งเศส ทุ่มยาวครับ หรือว่าโดดักได้ ต้องระวังฮะเล่นหน้าประตูตัวเองครับคุณเบส <laughs> ต้องระวัง ต้องยิงขึ้นนำด้วยนะแล้วตอนนี้เสมออยู่ครับต้องอย่าเสียเพิ่มด้วยนะที่สำคัญ ตอนนี้โมเมนตัมแลกกันแบบ ไม่ต้องคิดกลยุทธ์อะไรทั้งสิ้นโอ้โหจ่ายแบบไขว้ด้วยฮะลาโบน่าเอ็มบัปเป้อย่างเท่เลยแต่บอลเป็นของ Brazil แล้วครับตอนนี้โรมาริโอย้อนกลับมาเบิ้ลอีกทีหนึ่งเบนเนอร์โรนัลดินโญ่ 1-2 เบนเนอร์หลุดไม้ทันไม้2-1ครับเบนเนอร์อ้าวบอลทะลักติดเข้าไปเลยครับ4-3โอ้โห เบนเนอร์ครับได้ประตูแบบไม่น่าจะได้ก็ได้นะฮะ ปิ้นไปได้ดูปาวาเบียดไหลต่อไหลแล้วคิมเบมเบ้มาซ้อนอีกทีหนึ่งนะเบียดซ้ายขวาเลยนะครับแต่สุดท้ายบอลเป็นใจอะ แล้วดีดเนี่ยผ่านมือ ฮูโกโยริสไปแบบไม่น่าจะผ่านได้นะครับดูปาวาเบียดนะแล้วคิมเบมเบ้มาเบียดอีกทีหนึ่ง ขนาบซ้ายขวาเลยถ้าดีดลูกนี้โอ้โหเหมือนจะยืนตำแหน่งปิดมุมไม่มิดนะครับฮูโกโยริส โอ้โหได้ประตู ที่4นะครับ4-3ครับเป็นประตูที่สำคัญ แล้ว นักเตะ3คนนะมิดฟิลด์ของคุณเบสตอนนี้นะฮะ แรงหมดแล้วครับ stamina หมดแล้วนะต้องเปลี่ยนตัวสำรองนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือคุณชาบอลต้องการอีก1ประตูนะฮะต้องตีเสมอเหมือนเดิมเลยครับโจทย์เดิมเลย นะ โจทย์เดิมเลยนะครับถ้าเสมอคุณเบสจะตกรอบนะฮะทันทีด้วย away goal นะครับ แต่ตอนนี้คุณเบสนำอยู่นะครับ4-3ครับ เอาละครับเวลาเหลือประมาณ10นาทีนะเปลี่ยนตัวสำรองแก้ไขสถานการณ์นักเตะหมดแรงกันไปนะครับ จ่ายลูกนี้ล้ำหน้าไปครับเอ็มบัปเป้ยังอยู่นะฮะเปลี่ยนกันหลายตัวเหมือนกันนะครับ เหลือไม่ถึง10นาทีสุดท้าย เบนเซม่าก็ลงมาด้วยนะครับแทนมาซิยาวบอมมากลางสนาม อุนโดมิเล่เป็นบอลของฝรั่งเศสนะครับเอาละฮะเป็นโอกาสของคุณชาบอลบ้างเบนเซม่าเลือกไปทางด้านซ้ายโอ้โหกองเต้หลงบอลครับ จ่ายจ้อนหลังครับเบนเซม่า โอ้โหวอร์มน้อยไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> จ่ายไม่เข้าใจกับกองเต้ กองเต้ก็เหมือนหายไปจากเกมเลยนะครับ ริวาโดไม่ถึงฮะริวาโดยังต้องเล่นอยู่นะครับแรงหมดไปแล้ว มาร์ควินยอสลงมาใหม่นะครับ เหมือนจะเปลี่ยนเซนเตอร์ด้วยนะฮะตอนนี้ ต้องฝืนเล่นต่อครับริวาโดฝั่งของ Brazil ฝากย้อนมากิสมันคืนที่เบนเซม่าจับบอลแรกแล้วยิง ไม่ได้ครับติดอลิสัน โอ้โหถ้าเข้าแล้วตีเสมอได้นี่จะกลับเป็นคุณชาบอลที่จะเข้ารอบนะครับ ยังได้อีกเครือกหนึ่งฮะลูกเตะมุมกิสมันปั่นไปมงเคลียร์มาได้แถว2ยังมี ปาวา เวล่าจับบอลยาวยังได้อยู่จิ้มต่อมาอินโดเมเล่ได้ไหมโรเบโตคาร์ลอสเบนเซม่าไปเบียดยังได้อยู่ฮะกองเต้มาอินโดเมเล่ยังไงแต่งนิดนึงยังยิงไม่ได้กิสมันเบิ้ลไปโอ้ ไม่ได้ครับแม่เกือบจะ บรรจงเอาเน้นๆชัวร์ๆนะครับคุณชาบอลแต่จังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิงครับ สรุปนัดนี้นะโอ้โหยิงกันคมจริงๆคุณเบสยิง4ครั้งเข้ากรอบ4ครั้งเป็นประตู4ครั้งเลยนะครับส่วนฝั่งคุณชาบอลเนี่ยยิง4ครั้งเข้ากรอบ3ครั้งเป็นประตู3ครั้งนะครับสกอร์รวมคุณเบสเอาชนะ6ประตูต่อ5นะครับนี่คือบรรยากาศรอบคัดเลือกซีซั่นที่70รอบ128คนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ